สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สีและมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 รอบแรกสาย A ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2564 เริ่มชกเวลา 14:30 น.ถึง 16:30 น.มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 รอบแรกสาย A พิกัด 116 ปอนด์มุมแดงเพชรสิงขร ส.สมานกาเมน พบกับมุมน้ำเงินเงาเพชรโกริตะมวยไทย คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 รอบแรกสาย A พิกัด 116 ปอนด์ มุมแดงเมืองช้าง ส.เดชพันธ์พบกับมุมน้ำเงิน หัสดีตี๋น้อยคชิน คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 129 ปอนด์มุมแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวินพบกับมุมน้ำเงินชาติอนันต์อภิชาติมวยไทย คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 112 ปอนด์มุมแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับมุมน้ำเงินสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง ก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนาม มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @24py พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมา รับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไว @24py นะครับ คู่ที่ 1 มวยรอบปูเสือครั้งที่ 25 รอบแรกสาย A พิกัด 116 ปอนด์มุมแดงเพชรสิงขร ส.สมานกาเมน อายุ 17 ปีสูง 168 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ส.สมานกาเมน ชื่อเดิมสิงขร ส.มนพิชิต เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวา ปั้มรัดมาตีขวาคอแทงเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดธันวาคม 68 แพ้คะแนนเพชรมรกตศิษย์2พี่น้อง มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินเงาเพชรโกริตะมวยไทย อายุ 18 ปีสูง 170 เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดยโสธร ซ้อมที่เพชรสมนึก ชื่อเดิมเงาอีทีปตททองทวี เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกม เข่าแหลมขวางหน้าดันแทง มีหมัดเป็นศอกสวนแรงบูดูดันหลักเหลี่ยมดีครับ ไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ 68 แพ้คะแนนเพชรลุ่งโลดโชติบางแสน เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ประสบการณ์ผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า สภาพร่างกายดีกว่า หลักเหลี่ยมสมองมวยและการยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เงาเพชรโกริตะมวยไทย จะเบียดชนะเพชรสิงขร ส.สมานกาเมนไปได้สนุกมันครับ คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 25 รอบแรกสาย A พิกัด 116 ปอนด์มุมแดงเมืองช้าง ส.เดชพันธ์อายุ 17 ปีสูง 169 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ส.เดชพันธ์ชื่อเดิมเพชรเจ็ดสีเกียรติหมู่ 4เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าดันแทงบูดูดันขยันออกอาวุธครับ ไว้ล่าสุดกันยายน 68 แพ้น็อกยก 2 ไทยแลนด์ส.ลุ่งศักดิ์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน หัสดีตี๋น้อยคชิน อายุ 20 ปี สูง 165 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือ จังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ลูกบุญมี ชื่อเดิมรักทุกคนสอการไฟฟ้า เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเตะขวาขาต่อยหมัดมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ไฟล่าสุดธันวาคม 68 แพ้คะแนนเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหนักแรงของอาวุธสภาพร่างกายและการยืนระยะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ หัสดีตี๋น้อยคชินจะบทชนะเมืองช้างสอเดชพันธ์ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่ที่ 3 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 129 ปอนด์มุมแดงสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน อายุ 22 ปี สูง 170 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสงขลาซ้อมที่สิงห์มาวิน ชื่อเดิม 9 ล้านสิงห์มาวิน เป็นมวยเดินเปิดเกมต่อยหมัดสัดแข้งปั้มรัดมัดตีเข่าในเหนียวแทงยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดมิถุนายน 68 เสมอ สิงห์สอโชคมีชัย สิงหาคม 68 แพ้คะแนนพันศักดิ์ววรรณทวี กันยายน 68 แพ้คะแนนเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินชาติอนันต์อภิชาติมวยไทย อายุ 22 ปี สูง 172 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือจังหวัดบุรีรัมย์ ซ้อมที่อันสุขุมวิท ชื่อเดิม ชาติอนันต์เจี๊ยบรามอินทราเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะเจาะยางเปิดเกมต่อยหมัดฟันศอกแรงขวางหน้าดันแทงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ 3 ไฟล่าสุด มกราคม 67 แพ้คะแนนนาวาเอกสอสมหมาย มิถุนายน 68 ชนะนอกยก 3 ฉมวกเพชรแอดสันป่าตอง มกราคม 69 ชนะคะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหนักแรงและความหลากหลายของอาวุธมากกว่า วงนอกดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทย จะเบียร์ชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน ไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันครับ คู่เอกคู่ที่ 4 ของศึกมวยไทย 7 สีพิกัด 112 ปอนด์ มุมแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน อายุ 26 ปี สูง 168 เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดพัทลุง ซ้อมที่สิงห์มาวิน ชื่อเดิมเพชรบ้านไร่ปอบริลักษ์ เป็นมวยเข่าขวางหน้าแทงยัดไส้ปั้มรัดมัดตีเหนียวมีหมัดมีศอกสวนเสริมบู๊ดุดันขยันออกอาวุธครับ 3 ไฟล่าสุดพฤษภาคม 68 แพ้น็อกยก 3 บรรลือโลกสิทธิ์วัชระชัย สิงหาคม 68 แพ้คะแนนบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์พฤศจิกายน 68 ชนะคะแนนสกลพัฒน์โชติบางแสน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องอายุ 22 ปี สูง 167 เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่เกียรติฟูเฟื่อง ชื่อเดิมสิงห์ดำยุทธสุราษฎร์ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงปั้มตีดี อาวุธหลากหลาย แข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุดกันยายน 68 แพ้คะแนนก้องธรณีท็อปแฟรี่ยิม พฤศจิกายน 68 ชนะคะแนนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ ธันวาคม 68 แพ้คะแนนจิ๊กซอแอดสันปาตอง เปรียบเทียบเสียดสีกันนะครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือ ความเร็วและทางมวย วงนอกดีกว่าการยืนระยะดีกว่าครับ ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องจะเบียดชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินไปได้สนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทย 7 สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2569 คู่ที่ 1 เงาเพชรโกลิตะมวยไทยจะเบียร์ชนะเพชรสิงขร ส.สมานกาเมน คู่ที่ 2 หัสดีตีน้อยคชินจะบทชนะเมืองช้าง ส.เดชพันธ์ คู่ที่ 3 ชาติอนันต์อภิชาติมวยไทยจะเบียร์ชนะสิทธิศักดิ์สิงห์มาวิน คู่เอกคู่ที่ 4 สิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องจะเบียร์ชนะเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ไปได้อย่างสนุกมาแล้วใจมีลุ้นมันทุกคู่ครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชก คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่อง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ กันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ